อาจารย์ดอกเตอร์ดลสวัสดิ์ชาติเมธีนะครับ ประเด็นในฐานะท่านอาจารย์เป็นปราชญ์
อย่าง
ในทางศาสนา ท่านอาจารย์มีความเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ของวงการสงฆ์ที่เกิดขึ้นใน ห้วงเวลานี้ มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือมีความเป็นมาเป็นไป อย่างไรตามทัศนคติของท่านอาจารย์ดอกเตอร์หน้านี้กับประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ก่อนประวัติศาสตร์
มีความแตกต่างกันอย่างไร นี่คือคำถามที่จะส่งไปให้ท่านอาจารย์ดรดลสวัสดิ์ชาติเมธีไขข้อสงสัยให้กับ ประชาชน ขอบพระคุณครับท่าน
สวัสดีครับท่านอาจารย์สุชาติ ปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการคณะสงฆ์ในปัจจุบันนี้ เป็นผลพวงมาจากพรบคณะสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นมรดกบาป คิดโดยคนคนเดียว ร่างขึ้นมาโดยคนคนเดียว ประกาศใช้โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้า ใช้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ทำไมถึงเกิดพรบ สองพันห้าร้อยห้า เพราะก่อนหน้านั้น มีพรบ สองสี่แปดสี่ ซึ่ง แบ่งการบริหารคณะสงฆ์ออกเป็น สังฆสภา สังฆสังฆมนตรีและคณะวินัยธร ปัญหาอันใดที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ ในด้านการ ปกครอง คณะสังฆมนตรีจะดูแล ถ้าเกิดขึ้นเพราะบทบัญญัติ หรือเกิดขึ้นจากการตกลงอะไรต่างๆต้องเป็นสังฆสภาพิจารณา บัญญัติขึ้นมา เป็นสังฆาณัติ ถ้าเกิดขึ้นเป็นอธิกรณ์ก็จะต้องผ่าน พระคณะวินัยธร แต่ในขณะนั้นมีคดีใหญ่เกิดขึ้น ของคณะสงฆ์ ที่ ศาลทหาร ตัดสินว่าเป็นความอิจฉาริษยากัน ของพระผู้ใหญ่ เมื่อเป็นดังนั้น ถ้ายังให้พรบคณะสงฆ์สองสี่แปดสี่ยังดำรงอยู่ ก็จะต้องสอบสวนพระพลธรรมด้วย คณะพระวินัยธร และบางสิ่งบางอย่างจะต้องนำเข้าสู่สังฆสภาเพื่อถกเถียงกัน มันจะเป็นปัญหายุ่งยากแก่คณะสังฆมนตรี ซึ่งมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์จวนอุทายีเป็นสังฆนายกอยู่ในขณะนั้น จึงได้คิดร่างพรบคณะสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้า อย่างรีบด่วน แล้วให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเซ็นประกาศใช้ปลายเดือนวัน ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า ทันที ปัญหาจึงเกิดขึ้นเพราะพรบคณะสงฆ์ สองพันห้าร้อยห้า นี้ แต่ถ้าใช้พรบคณะสงฆ์ สองสี่แปดสี่ ปัญหาคณะสงฆ์ทุก ปัญหาในประเทศไทย จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะมีองค์กรบริหารที่ครบถ้วนตามหลักการบริหารของบ้านเมืองที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าราชานังอนุวัติโต การปกครองคณะสงฆ์ของพระพุทธองค์นั้นจะต้องปริวัติไปตามการปกครองของบ้านเมืองพรบสงฆ์คณะพรบคณะสงฆ์สองสี่แปดสี่มีองค์การปกครอง องค์การเผยแผ่ องค์การสาธารณูปการองค์การศึกษา ถ้ามีองค์การเหล่านี้อยู่การปกครองก็ดีการเผยแผ่ก็ตามการสาธารณูปการก็ตามการศึกษาก็ตามจะไม่เป็นปัญหาเละเทะเหมือนปัจจุบันนี้ครับตอบเท่านี้ผมคิดว่าคงจะเข้าใจนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ